สวัสดีค่ะยาย Tuk สะใภ้โปรตุเกสค่ะ มื้อนี้พาลูกชายมาคุมงานค่ะ ไป บ่มีการย้านเลยเพิ่น ลุงมาเฮ็ดงานค่ะมื้อวานลุงบ่ได้มา เมียลุงบ่สบาย มื้อนี้ก็เลยเรามาเฮ็ดงาน ขุดลอกไอ้ คลองที่จะไอ้ ใส่ สายไฟนะคะเพราะว่าเขาฝังใต้ดินเนาะค่ะ สายไฟสิเข้าไปเรือนนี่แหละค่ะ เพราะว่า ปีนี้พวกยายต้องได้เทคานเทหยังให้มันเรียบร้อยค่ะคันซั้น เขา สีนั่นค่ะ สิหมดใบสัญญาการก่อสร้างค่ะก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดเลยค่ะ เบิ่งดูค่ะเบิ่งหินก้อนนี้ดู เปิงเซิงอยู่นี่ ก้อนใหญ่ก้อนงามพร้อม คุณตัวป่วนตัวดื้อค่ะแพนด้า หมดเท่านั้น มักหลาย ขอให้ได้ป่วนมื้อนี้พะย่างหลายรอบแล้วเพิ่นไปกับพ่อเพิ่น แม่ก็เลยมายืนเฝ้า นี่ล่ะค่ะชีวิตยาย Tuk อยู่ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ จ้างลุงมาขับให้ค่ะ จ้างเป็นมื้อค่ะรายวัน จ้างเลามื้อละ100ค่ะ100ยูค่ะ เลาเฮ็ดเวียกใจเย็นแต่เลาหั้นเฮ็ดดีค่ะ นี่แหละค่ะผัวยาย Tuk อปอค่ะอปอบ่แม่นฝรั่งยักษ์เด้อค่ะฝรั่งอปอ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เนี่ยแถวนี้ แถวหัวเนี่ยมองเนี่ยเขตแดนอันเพื่อนบ้านนี่ค่ะยาย Tuk ว่าสิเอากล้วยมาลงค่ะเนี่ยสิเอากล้วยมาลงพอให้มันอันมองบ่เห็นกันเนาะค่ะอันนี้บ้านเพื่อนบ้านเพิ่นจัดสวนหกก็แล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นซื้อบ้านเก่าค่ะแล้วก็เพิ่นก็มาเฮ็ดใหม่เพิ่นอันอิหยังก็ทาสีใหม่เฮ็ดทางในใหม่นี่เพิ่นตกแต่งข้างนอกเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เพิ่นสิเอาไว้อยู่แล้วก็สิปล่อยเช่าค่ะ เจ้าของเป็นคนเยอรมันเด้อค่ะเด้อหลังเนี่ย นี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้ดีอยู่ค่ะ งามอยู่ค่ะ มีเพื่อนบ้านอยู่นำภูเขาก็ได้บ่อึดค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะยาย Tuk อยู่ไปก็มีเวียกมีงานแต่ละมื้อค่ะ เด้อ ไปก็ได้มาซอยยาย Tuk แหน่ ม้างรั้วม้างสวนม้างที่ม้างทางเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่นนักสำรวจ ไปแล้วเพิ่น แพนด้าเอ้ย มาเด้อลูก มันไป มันไป มันมีหมาอยู่ข้างบ้านอีกค่ะ ไปค่ะ เฮ็ดเวียกต่อค่ะ